แบงค์หลังขวาแบงค์แบงค์หลัง
ตายอีกตายอีก
เพื่อนเล่นกลางไฟดิบอกเพื่อนเล่นหน้าบ้านบอกเพื่อนเล่นหน้าบ้านเราบอกเพื่อนเล่นหน้าบ้านเรา
เสียงมันเงียบแล้วมึงเข้ามาเสียงมันเงียบแล้วมึงเข้ามาเสียงมันเงียบแล้วมึงเข้ามาเสียงมันเงียบแล้ว
ยิงโดนยิงเล่นโซนบ้านเราเล่นโซนบ้านเรา
เหี้ยอะไรปัญญาอ่อนควายมันเสียงเงียบแล้วเงียบอะไรควายเงียบอะไรเงียบอะไรมึงเงียบควาย
ตายอีกเฮียโง่ไอ้สัตว์
ขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมากลางวงขึ้นมาเล่นกลางวงให้หมดขึ้นมาเล่นกลางวงให้หมด
ขึ้นไปเล่นกลางวง
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเล่นกลางวงให้หมดโอ้ยขึ้นมาเล่นกลางวงให้หมด
เล่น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 
ไอ้ไอ้โง่ไอ้เฮีย
ขึ้นไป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 
ไม่ต้องตามเกาะตามปิงทำให้พวกกระจอกมันลงไปหมอบยอมรับในความจริงปักหมุดตรงเส้นทางฉันก็พร้อมจะมุ่งเพื่อแก๊งกูพร้อมจะทุ่มถึงกูสู้ไม่ได้
เคยเข้ากันเปล่าห้องน้ำสามสิบวิอ่ะ
มั่นใจนะมั่นใจนะมั่นใจนะเข้าใจเปล่าโอ้ยสู้ไม่สู้
สู้
มาไอ้สัตว์
ไม่ชิว
มึงเอามึงเอามันให้หง่อเลยนะเว้ยมึงเอามันให้หง่อเลยนะเว้ยมึงเข้าใจป่ะมึงมั่นใจนะ
ขึ้นไปก่อนนะค่อยกิฟของ
อย่าเพิ่งเปิดเป่านะอย่าเพิ่งเปิดเป่านะ รอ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 
อย่าเพิ่งกระ
มึงเอามันมึงเอามันให้ร้องเลยนะเว้ยมึงเอามันให้ร้องเลยนะเข้าใจป่ะมึงมั่นใจนะเว้ยมึงเอามันให้ร้องเลย
ชาวติ้งชาวติ้ง
มึงเอามันให้มันสู้ไม่ได้เลยมึงเอาให้มันคิดว่าไอ้เหี้ยมันไม่ไหวกับเราเลยเว้ยมึงไอ้เหี้ยมันมึงทำให้มันรู้เลยว่ามันไม่ไหวกับเราเลยเว้ย
ไหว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 ชิวชิวชิว
ตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดิม
ไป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 
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ใส่เกาะด้วยใส่เกาะ
ใจนะมั่นใจมั่นใจขึ้นมา
ไป
ไปเลยเหนียวเหนียวเหนียวลูกมั่นใจลูก เอาเลยนั่นชนกลางชนกลาง ลมเยอะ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 
โอ้ยชนกลาง
เดินลงปืนมันจะลงปืนมันจะลงปืนมันกลับมามันกลับมา
ไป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  ปืนตายปืนตาย
โดนนะ
ไปอุ้มไปเลยพี่อุ้มไปอุ้มไปปืนตายปืนตาย
ล้มหลังล้มหลังล้มไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม ล้มหมดล้มหมดหลังล้มหมดแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอ้ยตายเยอะตายเยอะมันตายเยอะโอ้ยไหวมันตายเยอะโอ้ยไหว
ดันมาหน้าไฟหน่อยเล่นกลางไฟขาดขาดเล่นกลางไฟขาดหน่อย
ตายกูตาย
ไหวไหวไหวเอาดิ
ตายอีกมันตายเยอะ
มามึงกูมามึงกูมามึงปิดดิมึงปิดดิมึงปิดดิไม้เนี่ย
ชนกลางชนกลางโอ้ยชนกลางชนกลาง
ถอดมันออกไฟด้วยถอดมันออกไฟถอดมันออกไฟ
มึงขึ้นมามึงขึ้นมา
ปืนปีนะปืนปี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  ปืนไปเล่นตรงกลางเลยปืนไปเล่นตรงกลางปืนไปเล่นตรงกลาง
เล่นกลางไฟเล่นกลางไฟฟังหน่อยยิงมาสองเล่นกลางไฟมาสองเล่นกลาง
ขึ้นมา
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยเล่นบ้าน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 เลย
ล้ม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 
อยู่ข้างหน้า
ล้มนะล้มนะ
เฮ้ยมึงดูเฮ้ยไปบ้าน
เองไหนอีกไหม
เฮ้ยเพื่อนตายกูตาย
ดันขึ้นมา
เพื่อนตายเพื่อนตายบ้านเขาดัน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 
ดันไปดัน
ดันมาดันมากระจายเชือกบอกให้เพื่อนดันมาบอกให้เพื่อนดันมาบ้านเขาเลย
กระจาย
ดันมาดันมาดันขึ้นมาเลยข้างหน้าเลยดันขึ้นมาเลยข้างหน้า
เล่นซ้ายโอ้เล่นซ้ายโอ้เล่นซ้ายโอ้เล่นซ้าย
เยอะ
ซ้าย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  เพื่อนบอกซ้ายเพื่อนบอก
เฮ้ยมึงดูคิงนี่ดูคิง มึงหาคิงดิหาคิง
คิงตาย
คิงตายคิงตายคิงตาย
คิงตายเล่นหน้าบ้าน
ออกโอ้ยออก
ออกออกออกมาโอ้ยออกมา
ยึดเนินไว้ยึดเนินไว้ยึดเนินไว้ยึด
เนินไว้มึงโซนเนินไว้
เนินไว้ดิจะ เนินไว้
ใครว่างเข้าวอใครว่างเข้าวอ
ใครว่างเข้าวอเข้าวอด้วย
ยิงยิงขัดยิงขัดให้เพื่อนหน่อยยิงไข่เพื่อนหน่อย ให้เพื่อนกลับมาให้เพื่อนกลับมาให้เพื่อน
มีห้าตัวเองเขามีห้าคนเองเขามีห้าคนเอง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่แค่ห้าไม่ใช่แค่ห้า
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เนินเล่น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 เนิน
โซนเนินไว้โซนคุมเนินไว้คุมเนินไว้คุมเนินไว้
ไปฉลามเหมือนเดิมนะ
เข้าวอด้วยเข้าวอด้วยใครไม่ได้
เข้าวอด้วย ไปก่อด้วย
รอแป๊บนึงเทพเอ็มดูศพอยู่ เล่นเนินนะเล่นเนินนะเล่นเนินนะ
มึงคุมเนินไว้ดิมึงคุมเนินไว้มึงโซนเนินไว้หน่อยมึงขึ้นไปหน่อยดิ
อย่าถอยลึก
อย่าถอยลึกอย่าถอยลึก
เดินเดินขึ้นมาเลยข้างหน้าหน่อยเดินขึ้นมาเลยข้างหน้าจะถอยลึกไหมถอยลึกไป
อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยดิ
ถอยลึกไปถอยลึกไป
มึงรอเพื่อนบ้านเขาเกิดก่อนนะ
ขวาเฮ้ยขวาสามขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้วชนชนชนไปชนชนเนิน
กลางเล่นแค่ตรงกลางเล่นแค่ตรงกลางเล่นแค่ตรงกลาง
เล่นกลางหน่อย
เบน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 โยกไปซ้ายเบนเบนโยกไปซ้ายเบนโยกไปซ้ายเนียนเบนโยกไปซ้ายเนียน
ล้มเยอะ
ล้มเบนหลังเข้าเบนไปเลย
กูโดนยิงอยู่ข้างหน้านะกูโดนยิงอยู่ข้างหน้านะ
ขึ้นมามึงขึ้นมามึงขึ้นมาแล้วปืนด้านหลัง
เฮ้ยกูโดนควีนกูโดนควีน
ไอรอนหลังขวามีมีดจะลงคิงเดินเดินเดินจุ๊บ
ไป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 
แบงค์หลังขวาแบงค์แบงค์หลัง
ตายอีกตายอีก
หน่อยเพื่อนชุบอยู่ ปืนมันตายหมดแล้วนะ เพื่อนเล่นกลางไฟดิบอกเพื่อนเล่นหน้าบ้านบอกเพื่อนเล่นหน้าบ้านเราบอกเพื่อนเล่นหน้าบ้านเรา เพื่อนเล่นหน้าบ้านเราบอกเพื่อนเล่นหน้าบ้าน
เฮ้ยเด้งศพหน่อย
หน้าบ้านมันเล่นหน้าบ้าน
โง่เฮีย
ชุบเนี่ยมันชุบอยู่ข้างบนนี่ฮัลโหลมันชุบอยู่ข้างบน
ได้ไหมได้ไหม คิงมาถือไม้กอล์ฟคิงมาถือไม้กอล์ฟฟังกูคิงมาถือไม้กอล์ฟ
มันถือมันถือศพตีสอง
ตายตายไปดิไปดิไปดิ
ผ่าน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 
ดันไปเลย เร็วเร็วเร็ว ไหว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 
ดันขึ้นมาต่อดันขึ้นมาต่อเขาออกมาเรื่อยๆเนี่ยมันตัวรุ่นเนี่ยดันมาดันมาต่อดี
เดี๋ยวมึงมึงเห็นมันถอยไฟป่ะมึงเห็นมันถอย
มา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 ดันไปดันไปดันไปเล่นกับเพื่อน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 
เข้ามากดมากดมาเลยมากดมาเลยกดเลยยูกดยูกดเลยกดใส่เลยเข้าไปฟังกู
เล่นหน้าบ้านไว้ เล่นหน้าบ้านไว้
เสียงมันเงียบแล้วเฮียเข้ามาเสียงมันเงียบแล้วดันเข้ามาเสียงมันเงียบแล้วดันเข้ามาเสียงมันเงียบแล้ว
ยิงโดนยิงเล่นโซนบ้านเราเล่นโซนบ้านเรา
เฮียอะไรปัญญาอ่อนควายมันเสียงเงียบแล้วเงียบอะไรควายเงียบอะไรเงียบอะไรมึงเงียบควาย เงียบอะไร เงียบ
เงียบอะไรมึงเงียบอะไรมึงแล้วมึงเฮียอะไรอ่ะแล้วมึงเฮียอะไรแล้วมึงเฮียอะไรแล้วมึงเฮียอะไรไอ้ควายแล้วมึงเฮียอะไรอ่ะแล้วมึงเฮียอะไรไอ้สัตว์เฮียอะไร ปัญญาอ่อนควายอะไรไอ้สัตว์
ปัญญาอ่อนควาย
ปัญญาอ่อนควายอะไรมึงชุบกันดิมึงชุบกันดิ
ไม่ไหวเฮ้ยจะคืนแล้วโอ้ยจะคืนแล้วไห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 ว
ไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยอะไร
ในนาพัน
เหี้ยกันจอก
กันสองพัน
ขวาขวาขวาเอาอุ้มศพเล่นไหมเอาอุ้มศพเล่น
ศพเล่น
ควาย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 
ตัดให้เพื่อนตัดให้เพื่อน
ไหวไหวไหวไหมคัดคัด
จับศพมันจับศพมันจับศพมัน
ทำอะไรปัญญาอ่อน
โง่โง่โง่
หน้าเนินฮัลโหล
ควายเหี้ยโง่ไอ้เหี้ยควายเหี้ยโง่ไอ้เหี้ยควาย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 
มาขึ้นฟังมึงฟังปืน
ควาย
ขึ้นมาขึ้นขึ้นมาเลยขึ้นมาเราขึ้นมาเรา ดักขึ้นมาเล่นเนินนี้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 
ไปอีเหี้ย
เหี้ยโง่
โง่ไอ้สัตว์
ขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมากลางวงขึ้นมาเล่นกลางวงหมดขึ้นมาเล่นกลางวงหมด
ขึ้นไปเล่นกลางวง
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไปเล่นกลางวงหมดโอ้ยขึ้นไปเล่นกลางวงหมด
เล่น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 
ไอ้ไอ้โง่ไอ้เหี้ย
ดันขึ้นไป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 
ลบลบลบ ไอ้มาบ้านเราคนหนึ่งดิพี่มาเคส มาเคสมาเคสมาหน่อยข้างหลัง
ควายดูนะ
กักศพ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 
ศพกักศพโฟกัสหน่อย
ดันขึ้นได้ไปเลย
ยิงยิงยิงกลางไฟดิ
ไม่ต้องยิงมันมันมัน
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา
อย่าหลุดอย่าหลุดนะเว้ยมึงเตือนสติมึงตั้งสติอย่าถือศพเล่นนะ
เหี้ยเลยมึงเอาให้ขาดแม่งเลย
ไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลย
เฮ้ยมึงจะลุกเลยแก
เดี๋ยวชูเองเดี๋ยวชูเอง
เล่นไปเถอะ
ตามดิใช้ปืนตามดิใช้ปืนตาม
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ลบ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 
ลบลบลบไปแบงค์ไปแบงค์ไปแบงค์ ลบไปแบงค์
หลบดีเพื่อนมึงบอกหูด่าเบอไอ้ควาย
อะไรมึงไปเที่ยวอะไรบ่นคุยเลย
เป็นเหี้ยไอ้ปากนี่เสียงเลยสัตว์
ไอ้ควาย
เหนียวเหนียวเหนียว
มันน้อยนะเว้ย
ใจเย็นเฮ้ยเขาวอด้วยบอกเพื่อนเขาวอด้วย
คิมมองไงคิมมอง
เฮ้ยเข้าวอลเอส
มึงฟังกูอย่าอย่าอย่าอุ้มศพเล่นอย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาด
เฮ้มันอุ้มเฮียมึงกูเนี่ย
เออเออปล่อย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 เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เดินมาเดินมาเดินมาพับสนามเลยพับสนามไหว
มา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 ไปเข้าไป
ไปตายเยอะไปตายเยอะ
ไปตายเยอะ
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
ซ้ายเล่น
มาเล่นซ้ายเล่นซ้ายไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้าย
ฟังเพื่อนหน่อยฟังเพื่อนหน่อยฟังเพื่อนหน่อย
ไอโดไอโด
เทขวาเว้ยเทขวาไปเทขวาไปเทขวาบ้านเขาให้หมดเทขวาบ้านเขาให้หมดเทขวาบ้านเขาให้หมด
ได้อยู่ได้อยู่ได้หมด
เปิดปืนได้อยู่
หลังเยอะมากเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
ตื่นแล้วกลับไปตื่นแล้วกลับไปมึงก็กลับไปกูได้กูได้
ยิงกดกดกดลบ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 ลดโดนหลัง
ลบลบลบ
เอาเอาแบงค์เอาแบงค์เอา
ไปเล่นไปหน้าไปเล่นไปหน้าไปเล่นไปหน้าไอ้ข้างหลังมันจะเยอะ
ลงเล่นแค่กลางวงเล่นแค่กลางวงไปเล่นแค่วงไปเล่นแค่กลางวงไปโอ้ย
ขวาขวาพี่ขวา
กลางหน่อย
เล่นแค่กลางวงเล่นแค่กลางวงหน่อยเล่นแค่กลางวงหน่อยโอ้ย
ได้อยู่ช่วยหน่อย
กลางวง
ล้มล้มล้ม
ไปเล่นกลางวง
ไปเฮีย
กลางวงไปเล่นกลางวงมึงเชื่อ
ไปล้มพี่เล่นกลางวงเล่นกลางวงเล่น
ขายหน่อยยิงขายหน่อยไหวเฮียกูไหวทำไมอ่ะ
มึงขึ้นมาได้กลางวงขึ้นมาได้กลางวงมึงขึ้นมาได้กลางวง
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ยิงอยู่ยิงอยู่
ขึ้นมาได้กลางวงขึ้นมาได้กลางวงเล่นขึ้นมาได้กลางวง
เบนมันจะไปหาเบนนะมันจะไปหาเบนนะเบนโยกเลย
เฮีย
ยิงซ้ายยิงซ้าย
ฟังฟังเพื่อนฟังเพื่อนฟังเพื่อนมันจะไฟต่อ
ลุกกระสอบเล่นมาลุกกระสอบเล่นมาลุกกระสอบเล่นมาลุกกระสอบ
ตอบด้วยนะพี่
ไอ้โดนยิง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 กูโดนยิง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 
หลอดหลอดโดนซับอยู่ซ้าย
สวย
มาชุบข้างล่างมาชุบข้างล่าง
กักศพกักศพเว้ยกักศพเว้ยกักศพเว้ยกักศพกักศพ
กักศพเว้ยกักศพ
ตีปืนได้พี่เลยเลยปืนเลยปืนเลยอยู่ข้างล่างสองคนสามคน
เฮีย
เดี๋ยวเองเดี๋ยวเอง
ปืนล้มปืนล้ม
ดันมามึงพับบุกมาพับบุกมาหาเขาเลยบุกไปบ้านเขาเลย
ฟังเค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 
ไปไปไปตามเคตามเค
ข้างล่างรีเพื่อนบอกข้างล่างรีมึงฟังกูข้างล่างรี
ข้างล่างข้างล่าง
เล่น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 
เอาเอามันไม่ขาดเอามันให้ขาดเอามันให้ขาดเอามันให้ขาดไอ้เหี้ยนี่คิงออกมาแล้วป่ะคิงออกมาแล้วป่ะ
หลบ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 
ใช่คิงป่ะ
ไม่ต้องไปเล่น
คิงมันต้องออกมาแล้วเว้ยเยอะมากมึงหาคิงดิ
ใครมาเล่นหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำ
นี่เล่นดิ
ปืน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 
ไอ้ตามคนเดียวพอไม่ต้องไปมั่ว
มาเทมาเทพาราหน่อย
เดี๋ยวอุ้มเอง
มันข้ามมารู้มันไปข้ามมารู้มันไปข้ามมารู้มันไป
เยี่ยมบวกเลยเยี่ยมคะแนนเท่าไหร่ก็ช่างแม่งเถอะ
ลายค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นตามไปตามเกมเอาไป
ไอ้ไอ้จอโฟกัสเกมไอ้จอปล่อยไป
คิงคิง
ไอชอไอไอโฟกัสไอโฟกัสเกมอย่าหลุด
เอากูนะคราวนี้มึงไม่ต้องรอมันดันมึงไม่ต้องรอมันดันถ้ามันดันมามึงสวนไปเลยเว้ยมึงต้องสวนไปเลยอ่ะ
พี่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 ชนินเหมือนเดิมพี่ชนินเหมือนเดิม เล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมพี่มาพี่พี่พี่มันมันรอข้างหน้า
พี่แบงค์รอโฟกัสเล่นตัวนอนอย่าดันมาข้างหน้า อย่าทิ้งเพื่อนด้วย
คิงมันยังตาย คิงมันตายอยู่คิงมันตายอยู่
ยึดมายึดมายึด
นินนินนินเหนียวตามแผนเลยนินเหนียวตามแผนเลย
เดี๋ยวผมเช็คให้คิงมันตายไม่เกิดนะ
ได้ได้เฮ้ยใครไม่เข้าวอลคนนึงนะบอกเพื่อนหน่อย
เข้าวอเข้าวอ
มึงฟังกูนะเดี๋ยวกูจะสั่งว่าซ้ายหรือขวานะแล้วมึงเล่นตามกูนะมึงอย่าหลุดนะเว้ย
อย่าหลุดแล้วทุกเพื่อนห้ามอุ้มเล่น
เบนเบนดูเกมดีๆนะน้องพี่มั่นใจนะเบน
ขอร้องเพื่อนดูเพื่อนอย่าห่วงไฟอันนี้ขอร้องสำคัญมากๆขอร้อง
ประกอบด้วยนะประกอบด้วยนะ
ช็อปอาจจะวามนะหลอดบิชอปอาจจะวามนะหลอด
บิชอปโอเคเคเค
เขาจะอุ้มเพื่อนมามัน
จะวามแล้วหลอดจะวามแล้วเดี๋ยวจะวามเดี๋ยวจะวาม แบงค์หลอดแบงค์หลอดหลังบ้านเลยแบงค์หลอดหลังบ้านเลยแบงค์หลอดหลังบ้านเลยนอกนั้นเติมไป
พี่ชนินเขาออกมาปุ๊บเราวิ่งเข้าไปตันวิ่งเข้าไปตันแม่งเลย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นให้มันไปมา
ไม่ รอพี่ รอพี่คิมรอพี่คิมบอก มันยังไม่เกิดนะพี่คิมคิงมันยังไม่เกิด
มีดไปนะมันจะมีดไปมันจะมีดมาวัดหลังนะระวังนะ
จะวามแล้วบอก
พี่ดูพี่ดูอยู่พี่คอยดูอยู่
เฮ้ยน้องนั้นชนซ้ายซ้ายเป็นหลัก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 ซ้าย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 
ซ้าย
ขวา
ขวามาขวา
ไปเล่นขวาไปเล่นขวาไปเล่นขวา กดให้เรื่อย
ปืนอยู่ขวาปืนอยู่ขวานะปืนอยู่ขวานะปืนอยู่ขวานะ
ล้มกูล้มกูโดนยิงอยู่เฮ้ยโดนมาขาดหน่อยขาดหน่อย
ปืนมันตาย
ทำที่อะไรควาย ตายอีกไอ้เหี้ยปิดไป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 มันตายเยอะมันตายเยอะสัตว์
บุดบุดมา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 
ค่อยปิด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 โฟกัสโฟกัส
เพื่อนดิชุบเพื่อนดิลิง
อะไรมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เล่นเองออก
ชุบอยู่นะชุบอยู่นะ
ไปไปไล่ไปไล่ไล่
ดึงศพมาดึงศพมัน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 มา ตายควายเหี้ยกระจอก
ปล่อยปล่อยปล่อย
เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้น
มันชุบอยู่เนี่ยตรงนี้ไงเห็นปะ
ไหวไหมเนี่ย
มันตายหมดแล้ว
ไอ้พวกมันโนไอ้สัตว์ไอ้พวกมันโนไอ้ตัวมันโนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอามันดิเอามันดิเหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยควายกระจอกไอ้เหี้ย
บ่นอะไรอ่ะบ่นอะไร
บ่นที่อะไรอ่ะไอ้ควายอู้
ตายเหี้ยโง่
เติมหน้าบ้านเติมหน้าบ้านเติมหน้า
เล่นหน้าบ้านมาเล่นหน้าบ้าน
รอรอลงคิงเติมหน้าบ้านไว้แพ็คหน้าบ้านให้แน่นแพ็คหน้าบ้านให้แน่น
ผลเหี้ยอะไร
ตั้งสติอย่ารีบดันนะ
เล่นหน้าบ้าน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 
เราตุนคิงเราตุนแทงหน้าบ้านให้แน่นเฮ้ยนี่เติมเติมดิเติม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 ขวาขวาขวาล่ะขวาล่ะ
ไปที่ทางนะไปที่ทางนะพี่
ขวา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 
เบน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 อย่าตายเบนเบนกลับมาเบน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 
ไม่ตายไม่
ให้เติมไหมให้เติม
ผมอยู่ท่อซ้ายผมอยู่ท่อซ้าย
เติมขวาขวาขวา
โอเคโอเคโอเค
เติมขวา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 
ซ้ายปืนซ้ายตัวหนึ่งนะปืนซ้ายตัวหนึ่งปืนซ้ายตัวหนึ่งที่เนิน
พี่พี่ไปเล่นขวาได้ป่ะไปเล่นขวาได้ป่ะ
ไปไปพี่ไปลงไปลงไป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 เล่นเพื่อนไป เจ้ามันเหรอ
เออเอาเลย
เฮ้ยเสียงจะหาย
ล้ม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 
ทิปทิป
ล้มหมดล้มหมด
ฉีกขวายิงให้หน่อยหรอ เฮ้ยเล่นเล่นบ้าน
สวยกลับไปด้วยกลับไปด้วยกลับไปด้วย
มารีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยมันกักศพด้วยมันกัก ศพด้วยมันกักศพ
กูได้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 
เฮ้ยบ้านเขามึงกลับมาบ้านเขามึงต้องกลับมาบ้านเขามึงต้องกลับมา
กลับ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 ไปกลับไปกลับไปกลับไปพี่ชอบกลับไป
อุ้มศพด้วยมึงอย่าลืมโฟกัส
อะไร
กูโดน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 
กลับบ้านกลับบ้านให้หมดพวกมึงกลับบ้าน
ดันขึ้นไปหน่อยดันขึ้นไปหน่อยเล่นเล่นสองคนพอดันขึ้นไปที่เหลือดันขึ้นไป
โอ้ไม่คุ้มเลย
ดันไปดิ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 มึงดันไปดิดันไปดิ
ยิงอยู่ปะยิงอยู่ขวา
ไอ้ยิงยิงแค่หน่อย สวยสวย
กดเลยกดแม่งในบ้านเลยกดแม่งในบ้านเลย
เพื่อนตายในบ้านเนี่ยมา
ขึ้นมามากดในบ้านเลย
พี่พี่พี่ช่วยผมหน่อยด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายช่วยหน่อยโดนยิงโดนกด
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
ซ้ายเบนโดนซ้ายเบนโดนซ้าย
แล้ว
ปืนอยู่ขวาปืนอยู่ขวาเนินนะ
ทิ้งอยู่ขวามาปิดทิ้งให้ได้ปิดทิ้งขวามือให้ได้มึง
ทิ้งไม้ก๊อฟทิ้งไม้ก๊อฟทิ้งไม้ก๊อฟ
โดนยิงแล้วโดนยิงโดนยิงโดนยิง
เฮ้ยอย่าบังกูดิ
ไอ้ปืนตายปืนตาย
ปืนเขาตายมึงต้องมาเล่นแค่ขวาต้องเล่นแค่ขวา
มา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 ดันดันใช้ใช้ดันช่วยใครชูเพื่อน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  ปืนตายหมดแล้วปืนมันตายหมดแล้วปืนมันตายหมดแล้วหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
ไป
มาขวากลับมาขวากลับมาขวาโอ้ยกลับมาขวา
เล่นขวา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 
หม่งเหี้ย
เอาลงมาไหนได้ปะข้างล่างอ่ะฟังฟังฟังกูนะออกมึงไม่เล่นสายบ้านมึงเล่นสายบ้านออกไม่เล่นสายบ้านเลยมึงออกไปเล่นสายบ้านเลย
กลับมาเล่นซ้ายกลับมาเล่นซ้าย
กูได้อยู่
ออกไปเล่นสายบ้านบ้านมีสองคนมีสอง
กดให้หน่อย
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
ไม่ออกมาเล่นสายบ้านขวาบ้านมึงไหวเขาไหวออกมาช่วยเล่นสายบ้านออกมาเล่นสายบ้าน
หลบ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 
ชูเพื่อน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 
เยอะลมเยอะหลอดยิงฟรีมาก
เร็วช่วยช่วยเติมไฟหน่อยช่วยเติมไฟช่วยเติมไฟ
สายบ้านสายบ้านคนนึงมาช่วยสายบ้านคนนึง
เลยซ้ำนี่ซ้ำนี่ให้แบงค์ซ้ำดิ
เนี่ยเพื่อนตายสายบ้านคนนึงมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็วเพิ่งตายเพิ่งตายชุบได้ชุบชุบเลยชุบเลย
มาเทมาเทมาขวาหน่อยมาเท
รีบชูเพื่อน
ใจเย็นๆใจเย็น
เพื่อนตายชูเพื่อน
อันเด
เฮ้ยโซนโซนบ้านโซนบ้านเลยโซนบ้านเลย
พี่แบงค์ตามพี่แบงค์ตาม
โซนบ้านเลยโซนบ้านเลย
มีตัวขวาตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยเขาเขาน้อยเขาน้อย
กิมยังไงกิม
เขาน้อยแล้วได้ไหม
ได้ไปเลยได้ไปเลยรอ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 
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น
เล่นแค่กลางวงเนี่ยเล่นแค่กลางวงเนี่ย
เล่นแค่กลาง
เล่นกลาง
เล่นกลางวงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
คนเยอะกว่า
อยู่สายท่อนะมีตัวสายท่อมีตัวสายท่อ
ปืนมันล้มปืนมันล้มปืนมันล้มเข้าไปดิเข้าไปดิ
ล้มล้ม
ขึ้นมาล้มเลยฟันเลยฟันเลย
มาดันดันเพื่อนเลยข้างหน้า
ไอ้มึงไล่คิงดีไล่คิงดีไล่คิงดีไล่
กูโดนยิงกูโดนยิงซ้ายกูโดนยิงอยู่ซ้ายกูโดนยิงอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้าย
ซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายเลยไล่คิงดีเลยซ้ายเลยไล่คิงดี
สายไล่คิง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 
ล้มอยู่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 ล้ม
คิงเราเรามา
เราทำอยู่ในบ้าน
มึงล้อมดิล้อมดิดิ
ทำไม่ดีทำไม่ดีทำไม่ดี
เติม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 หน้าบ้าน
โอ้ย
หาจริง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 
เอาพูดดิพูดดิ
เพื่อนเพื่อนฟังฟังเพื่อนมา reset อยู่บ้านมันอยู่บ้านเราอยู่บ้านเราเพื่อนมา reset อยู่บ้านเรา
มาเรื่องเยี่ยไหมเยี่ยป้าลบไปดิอยากปิดเครื่องพวกมากเหรอไอ้สัสไอ้ใครล้มนะใครล้มนะใครล้มไอ้เหี้ยนะใครล้มอ่ะใครล้มอีกอ่ะใครล้มอีกอ่ะใครล้มอ่ะไอ้สัสใครล้มไอ้สัสอ่ะใครล้มเอาใครตายอ่ะใครตายอ่ะมึงฟังกูดิใครตายอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ยเผลอแทงแม่ง
โทษครับโทษครับโทษครับไปสอบโทษครับ
โทษครับโทษครับโทษครับชิวจัดชิวจัดมาครับชิวจัดชิวจัดโทษครับโทษครับชิวเลยชิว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 โทษครับชิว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 จัดชิวจัดรู้มือรู้มือชิวจัด
เอ้ยไปประชาชนคืนวอคืนวอคืนวอ
ปุ่มวอผมกับปุ่มเอ็น
สวยแล้วสวยแล้วชิว
ไอ้ปุ่มวอผมกับปุ่มเอ็นอ่ะอันเดียวกันอาจจะความแรงมาหน่อยโทษทีนะอันนี้พูดไปก่อนเลย
ครับ
เหี้ยเผลอแทง
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้อยากว่าได้วอแต่ปุ่มเดียวกัน
ขอบคุณครับ
เคไหนเค
เชื่อพวกกู one shot ให้พวกมึงจำไว้ใส่ในกระบาลก่อนคนต้องมองบนบัลลังก์พวกมึงคานหมอบยังมาบานบอกเขาแค่นัดเดียวทำมึงเลี้ยวแล้วปลพบในนรกมันคงไม่ทรมานหรอกไอ้น้องถ้าเกิดใครวอนก็บอกมาอ่อนไปซ้อมไม่พอก็ออกไปก่อนที่มึงจะหอบตายเป็นได้แค่กระสอบทรายแกแค่ไม่ขีดมึงจะเอาเฮียอะไรมาเทียบกับพวกกู one shot.